สวัสดีครับ แคปเตี้ยเกียร์กระปุกนะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่สีเทาแลมโบนะครับ สีสวยๆ สภาพแบบนี้ไม่ควรพลาดครับสำหรับกระบะนะครับ ตัวเตี้ยเกียร์กระปุกนะ เครื่อง สามพัน นะครับ เดิมๆนะ มีแค่ remap นะครับ remap แล้วก็จัดทรงล้อเปลี่ยนท่อแค่นี้ครับ ผมบอกกันนะ เครื่อง สามพัน นะเดิมๆก็แรงอยู่แล้ว สภาพนางฟ้าแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถเดิมสภาพสวยครับ จัดทรงล้อโหลดเตี้ยมาให้ครบเลย คันนี้ผมบอกกันนะ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน แปดพัน กว่านะครับ ได้เกียร์กระปุกนะตัว S นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ใครหาอยู่นะครับ กระบะตัวใหม่หน้าใหม่นะครับ ปี ยี่สิบสาม เลยนะครับ เรียกว่าปี ยี่สิบสาม นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวไปแถมนะครับ ประกันเครื่องเกียร์สามศูนย์ให้ด้วยอีกฟรีหนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์อีซูซุได้เลยนะสำหรับสีเทาแลมโบนะครับ เรียกว่าเป็นสีที่หายากมากนะครับ มาเมื่อไหร่ก็ติดจองทรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเคยมีมาคันหนึ่งนะครับ ไม่นานนะครับติดจองเลยนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพ้กันนะครับ สวยแบบนี้และคันนี้ได้ดีกว่าตรงที่ไมล์นะครับ ก็น้อยไมล์แค่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะ และก็รถเนี่ยเครื่อง สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ สีเทาแลมโบสภาพที่สวยครับ รถบ้านจากจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ อยู่ระหว่างเปลี่ยนระหว่างโอนนะ สามจุดศูนย์ ตัว S นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เป้พาเจาะลึกรายละเอียดเลยนะครับ ว่ารถสวยแค่ไหนสภาพเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนจะก่อนจะดูนะครับในคลิปเต็มๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เป้ด้วยนะครับผม ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกนะเป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าเยอะครับ เครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าแรงม้ากินขาดนะครับ เหยียบติดเท้าเลยนะ คันนี้ใหม่กริปนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ โลโก้อีซูซุตรงกลาง กระจังหน้าเป็นสี two-tone ครับ คิ้วคว่ำสองชั้นสี two-tone สีดำตัดด้วยตัวสีเทา มีในเรื่องของตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ เดิมๆไฟสวยของแท้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไอ้ไฟหรี่อ่ะ อันนี้จะเป็นหลอดสีม่วงนะครับ แต่งมานะ แล้วก็มีเบ้าครับผมไฟตัดหมอกนะ เอาไว้ให้ใส่แต่งเพิ่มนะครับเผื่อเรียกว่าลูกค้า ผมบอกนะ ลูกค้าเอาไปใส่เพิ่มแต่งเพิ่มได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมงามๆนะครับ ฝากระโปรงรอยต่อนะครับ ระยะช่องไฟนี่เรียกว่าแนบชิดสนิทกันเลยเห็นไหมครับ นี่สวยงามเดิมๆนะครับ สันคมชัดเจนรอยต่อชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เป็นตัว Space Cab นะ Space Cab นะครับ ผมบอกนะรถเดิมสภาพงามๆนะครับ ก็สภาพนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ส่วนล้อครับ ส่วนล้อและแม็กนะคันนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวนี้อ่าเรียกว่าดิสเบรกเนาะ Brembo ไม่รู้แท้ไม่แท้นะครับ แต่ไม่น่าจะแท้หรอกนะครับ และก็ตัวแม็กนะ ใหม่กริบนะครับ แม็กเป็นของยูสตานะครับ และตัวยางใหม่ๆเลยยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ยางใหม่นะ ถ้าดูที่ยางนะครับ ปี ยี่สิบห้า นะ ยาง Japan นะครับ ปี ยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ แปด นะครับ นี่เห็นไหมปียางนะครับ แล้วก็ตัว มันจะบอกหน้าล้อหน้าล้อยางด้วยนะครับ บอกหมดทุกอย่างนะครับ บอกหมดเลยนะ ขอบ สิบแปด ยางขนาด สองสี่ห้า นะครับ ความหนาอยู่ที่อ่าสี่สิบห้า เห็นไหมครับ บอกไซส์บอกยางก็ดูแม็กครับนี่ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวขัดให้สปาให้นะเนี่ยเดี๋ยวขัดให้ใหม่กริบเลยนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ ดอกยางลึกๆนี่ครับลายใหม่ๆเห็นไหม ลายใหม่ๆเลยนะครับสะพานยางหนาๆลึกๆนะซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะครับ ยังไม่ล้างนะรถเพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างเลยนะติดฟิล์มน้ำหน้า แปดสิบ นะอันนี้ฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองด้านในไม่เห็นนะก็บอกเลยครับเดี๋ยวจัดการให้อาจจะเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับเอาตั้งหกสิบก็พอนะครับจะได้เห็นข้างในด้วยนะมันทึบไปนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะสีโทนเดียวกันนะครับอ่ะสภาพเดิม นะครับ หูจับสีดำด้านนะครับ หูจับสีดำด้านสภาพเดิมคอนโซลนะครับเป็นสีดำ ประตูประตูเดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ผมบอกนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับ เข้าไปข้างในคือได้กลิ่นใหม่เลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะแบบรถแข่งแล้วเบาะ bucket seat มีปีกนะครับ มีปีกบนปีกล่างเห็นไหมครบครบนะได้สีขาวจอครบกล้องครบนะมีจอมีกล้องให้ครบเรียบร้อยนะครับมีกล้องถอยพร้อมด้วยคอนโซลสีดำครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีครบ อ่ะผมบอกเลยนะรถสวยนะครับรถสวยรถเดิมเลยนะคันนี้ นี่ครับเดิมๆอ่า ทะเบียนก็มีครบเล่มก็มีพร้อมโอนนะครับ ใครสนใจ ทักหาโทรหาได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของ ตัว Airbag นะครับอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้นะ มันจะปิดมันจะปิด on off ได้นะครับตรงนี้นะนี่ครับถ้าปิดไปก็จะไม่เห็นเนาะ Isuzu เขาจะทำซ่อนนะแต่ถ้าเป็นพวกรีโวเขาจะทำไว้ตรงนี้อ่านี่คือความต่างนะครับโครงสร้างดูไหม ไม่อยากให้ดูเลยเพราะมันเดิมอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ให้ดูแค่น้ำจิ้มพอเนี่ยแค่นี้ก็พอเนี่ยเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมครับรถไม่มีชนอยู่แล้วเห็นไหม เดิมๆนะครับแคปเปิดได้เปิดแคปดูนะครับ เปิดแคปดูเลย ด้านในใหม่กิฟนะครับ ด้านในใหม่กิฟเม็ดอาร์คโครงสร้างได้ของเดิมแท้จากศูนย์นะครับนี่เดิมๆอ่าสภาพเดิมนะก็ซื้อไปใช้ยังไงก็คุ้มนะครับซื้อไปใช้ยังไงก็คุ้มนะกับราคานี้นะหัวน็อตเดิมๆนะครับสังเกตหัวน็อตนะครับไม่มีเหลี่ยมคมไขใดทั้งสิ้นเลยเห็นไหมเดิมนะครับสีและเครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับ เดิมยันน็อตนี่เลยครับคำนี้ไม่เกินจริงนะครับสำหรับเป้นะเป้คัดมาให้แล้วนะครับเบาะขอพับไปหน่อยนะครับขอเป้จะให้ดูเบาะหลังนะ เบาะหลังนี่แม่ครับยกแบบนี้นะนี่ยกแบบนี้แล้วก็จะมีพวกประแจแม่แรงอยู่ด้านในนะครับยกแบบนี้อ่าตัวถังเดิมๆครับนี่ดูเลยเดิมแบบนี้นี่คือเดิมของจริงนะครับ เดิมจริงแบบนี้นะ ดูเลยครับประแจแม่แรงอยู่ด้านในนี่แหละครับประแจแม่แรงไม่อยู่เดี๋ยวใส่ให้นะครับแกะออกไปแล้วอ่า การให้ครับปึ๊บ นั่งสบายๆนะครับเบาะหนังนุ่มๆมีที่วงที่วางของให้ด้วยอ่าแล้วดูครับประตูเสาบีหัวน็อตเดิม ไม่ขยับเห็นไหมครับนี่เดิมๆเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับ นี่สภาพรถยังไม่ล้างเลยนะถ้าล้างก็บอกเลยว่าสวยกว่านี้อีกนะครับยังไม่ล้างสภาพสีเลยนะครับล้างคนราคานะครับใหม่ๆเสาอากาศเป็นเสาตั้งมดเอ็กแบบนี้นี่ครับเดิมนะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์กระปุกเครื่อง สามพัน นะครับโบเดิมๆนะครับแค่เปลี่ยนท่อมาก็เสียงหวานๆแล้วขับสนุกสนุกขับมันๆนะครับเอาใจวัยรุ่นเลยนะก็ เงินเดือนประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ซื้อได้คนเดียวจบนะครับ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ซื้อได้คนเดียวจบเลยนะสวยหล่อครับไฟทงไฟท้ายของเดิมสันคมชัดเจนนะครับ ไฟท้ายหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับกล้องหลอยกล้องถอยกล้องหลังมีให้ครบนะ มาดูกันต่อนะครับสำหรับตัว แม็กไลเนอร์เนี่ยเรียกว่ายังใหม่กริบเลยนะครับใหม่กริบนะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับนี่สภาพงามๆไฟเบรกดวงสามอยู่ตรงกลางนะครับ สวยจริงนะครับหล่อจริง ตะเข็บท้ายซ้ายขวาครับนี่เห็นไหมเดิมๆรถไม่มีชนนะครับดูเลยนี่เดิม นะครับ ซ้ายขวาเดิมๆทั้งหมดเห็นไหมนี่ครับก็คือรถทรงนี้ไปบอกนะรถบ้านอยู่แล้วนะครับวัยรุ่นใช้แหละนะครับนี่เดิมเห็นไหมไม่ลงไม่นักเดิมๆนะครับ ดูแลไม่ยากค่ายอีซูซุนะครับรถสวย นะ ใช้คำว่ารถสวยเลยนะครับท่อเดิมยางอะไหล่ใหม่กิฟนะครับแหนบจัดทรงโหลดเตี้ยมานะครับแหนบผ้าอยู่ใต้เพลา นะจะทรงโหลดเตี้ยมาเรียบร้อยครบนะครับ ก็ ถ้าบอกนะครับว่าเอาใจวัยรุ่นเลยนะทรงนี้นะครับนานๆได้เห็นทีนะครับนานๆได้เห็นทีกับรถทรงนี้นะเป็นไม่ค่อยจะซื้อเข้ามาเท่าไหร่นะครับจะมีคันหนึ่งสี่ประตูตัวเตี้ยปีสิบเก้านะคันนั้นไปขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จาก สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็มีเหมือนกันแต่ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วดูสีสันผิวพรรณใหม่กริบเลยนะครับ เฟรมชัดซีใหม่ๆนะครับสภาพที่สวยเรียกว่าใหม่กริบจากป้ายแดงนะครับ สวยขนาดนี้ผมบอกเลยนะ ฟรีดาวก็ได้ครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ได้หมดเลยนะครับเบาะผ้านะเดิมๆนะครับเดี๋ยวฟอกสปาให้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟอกสปาให้ใหม่ขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ที่วางแก้วกาแฟมีครบด้วยนะนี่มีครบนะครับแต่เขาจะออกได้ครบเลยนะ พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับพวงมาลัยเป็นหนังเนาะแต่กระชับมือเป็นบุนุ่มนะครับแล้วดูแป้นบงแป้นเบรกครับไปบอกเลยนะใหม่กริบเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนเปิดไฟฉายนะครับ ให้ดูเห็นไหมครับ รถเดิมนะครับ แป้นมุ้งเบรกคลัตช์ทุกอย่างเดิมๆนะฝาหน้าเครื่องตรงนี้ครับเปิดไว้ปุ๊บเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับช่องเก็บกุญแจเก็บของเก็บเหรียญอยู่ครบนะแล้วก็ดูสีนี่ครับสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าจอยสติ๊กปรับได้แบบนี้นะครับ โอ้โหคุ้มมากนะครับคุ้มมากๆคันนี้อ่านี่ดูนะใช้ได้ทุกอย่างนะครับใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับใช้คำนี้เลย อ่ะมาต่อกันสำหรับตัวกากาออปชั่นด้านในนะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับ คันนี้มี remap มาเปลี่ยนท่อมานะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเนาะ แล้วก็รถเนี่ยก็รถเดิมนะครับเครื่องเดิมๆอ่าจอ touch screen สวยๆนะครับ จอ touch screen สวยนะครับ พวกแอร์นี่ปรับได้สี่ระดับนะครับ แอร์สี่ระดับ บอกเข็มทงเข็มทิศครบ นะครับ บอกเข็มทิศครบ สภาพสวยเดิมนะครับเข้าเกียร์ถอยปุ๊บจะมีกล้องให้แบบนี้นะครับกล้องถอยกล้องหลังครบนะ มีให้ครบเลยนะครับ อ่าหัวเกียร์หก speed โคตรสวยโคตรแรงนะครับคุ้มๆนะ ปลายของเหลวประวัติศูนย์เปลี่ยนครบครับนี่ไม่ขาดนะ มีคูปองส่วนลดด้วยเช็คระยะลดอีกแปดร้อยบาทนะเอาใครได้ไปใช้คุ้มๆไมล์เจ็ดหมื่นโลนะครับ ก็บอกเป้เลยโทรหาเป้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับเป้เพชรยนต์นะ มา ดูกันต่อนะครับมีควันดำหน่อยนะต้อง remap นะต้อง remap ใหม่นะครับ ต้อง remap ใหม่ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟฉุกเฉินหน่อยนะครับเพื่อความหล่อเพื่อความหล่อของรถนะครับสวยจริงนะนี่ สวยจริงสภาพนางฟ้าเลยนะครับ สวยงามนะครับสภาพนี้หายากนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หายากราคานี้นะครับปียี่สิบสามใหม่ๆมาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับ Isuzu นะตัว ดี ไอ นะครับ ดี ดี ไอ โบเดิมนะครับโบเดิมจะเปลี่ยนท่อเฉยนะครับกรองก็ของเดิมนะครับกรองเดิมนะส่วนโครงสร้างนะครับดูเลยนี่ครับแก้มเดิมไม่น็อตไม่ขยับนะนี่คำนี้นะครับใช้ได้เลยคันนี้น็อตไม่ขยับ นะครับสันคมชัดเจนนะครับสีเดิมโรงงานหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ สีเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมอ่าสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะคานนงคานหน้าเรียกว่าเดิมหมดเลยนะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบครบ นะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบครบ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ปียี่สิบสามเดือนมีนานะ แผ่นเพจเดิมแท้นะครับ โมเดลนะครับ ที เอฟ อาร์ นะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ซี เจ นะ ซี เจ เจ สาม นะครับ เลขเครื่องเลขเฟรมทุกอย่างมีครบนะเรียกว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับ แก้มเดิมนะครับ แก้มเดิมไฟหน้าของแท้ด้วยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่ขยับนี่ครับมันโคมชัดเจนแบบนี้อ่ะหัวนงหัวน็อตก็เดิมแก้มเดิมหมดเลยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจซื้อสนใจโทรทักหาโทรหาเป้เลยที่เบอร์ด้านล่างขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ และลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ แอดไลน์มาทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ วันนี้เป้วิศวะจัดให้ครับ ดูให้แล้วครบครบนะ รถเดิมๆนะครับ เอาไปคือใช้งานได้เลยนะครับ สวยมากปี ยี่สิบสาม สีเทาแลมโบครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ เงินเดือนนะครับถ้าฟรีดาวน์นะขออย่างน้อยนะครับ เงินเดือนเนี่ยประมาณนะครับ หมื่นแปด หมื่นเก้า ซื้อได้คนเดียวจบนะครับ ทุกจังหวัดออกได้นะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะ ก็วันนี้เป้ดูนะครับ บอกเลยว่าละเอียดยิบแล้ว สวยเดิมซื้อได้ครับ ปี ยี่สิบสาม ใหม่ๆ สามจุดศูนย์ เอส ครับ